สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารในแวดวงบันเทิงของจีนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นผลงานนะคะ มีคุณเซียวจ้านนั้นร่วมงานอยู่ด้วยค่ะ นั่นก็คือภาพยนตร์ที่ชื่อว่า De Xian Jin Zhi นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการคาดการณ์จากเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์แล้วก็นักข่าว สายบันเทิงของจีนว่ามีโอกาสทำรายได้ทะลุ 3,000 ล้านหยวนกันเลยทีเดียวค่ะของ Box Office ของจีนนะคะ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้แล้วเราก็แบบต้องคาดเดาได้เลยว่าต้องอาศัยแฟนๆของคุณเซียวจ้านนี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หลายๆท่านก็เตรียมตัวที่จะไปอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนผลงานของคุณเซียวจ้านนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไรนะคะ เป็นภาพยนตร์แนวสงครามค่ะ ซึ่งกำกับโดยคุณคงเซิงนะคะ ซึ่งเขียนบทภาพยนตร์โดยคุณหลานเซียวหลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ทางด้านของคุณเซียวจ้านนั้นมาในฐานะของนักแสดงนำชายกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ในเรื่องนี้นอกจากที่จะมีคุณเซียวจ้านแล้วก็ยังมีคุณเผิงอี้ซาง คุณโจอี้หรานนะคะ คุณอินเจิงก็ขนกันมาเต็มเลยนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้ก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บทสรุปของพล็อตเรื่องต่างๆ ก็ได้ถูกเปิดเผยข้อมูลออกมานะคะ ถ้าเพื่อนๆนั้นอยากจะรู้แบบเด็ดๆเลยนะคะ สามารถจะเข้าไปดูในโต้ป่านก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะปิดอยู่นะ เพราะว่าไอ้พล็อตของภาพยนตร์มันเป็นอะไรที่แบบไม่อยากจะเปิดเผยมากเกินไป เพราะว่าถ้าเปิดเผยมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ขาดความน่าสนใจแล้วก็ดึงดูดนั่นเองค่ะ ก็เลยมีข่าวด้วยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าว่า ถ้าเกิดมีการเผยแพร่นะคะพล็อตภาพยนตร์นี้ออกไปเนี่ยจะถูกยื่นฟ้องด้วยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็เห็นชาวเน็ตจีนน่ะเขาพูดคุยกันอยู่ในกรณีนี้นะคะ ว่าถ้าเกิดมีใครมาโพสต์เรื่องราวของพล็อตละครโดยมีการอ้างว่าคนวงในอะไรแบบเนี้ยโดนแน่ๆเลยนะคะเอาตามนั้นตามนั้นสำหรับภาพยนตร์ทหารในเรื่องนี้นะคะ ได้เปิดกล้องอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ถ่ายทำกันอยู่ค่ะ เป็นภาพยนตร์สงครามเรื่องแรกเลยที่ผลิตโดยนุนซันชายนะคะ แม้ว่าทางด้านของคุณคงเซินนั้นจะเคยเปิดเผยว่าไอ้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความพิเศษมากเลยนะคะ เขาก็ตั้งใจสุดๆยังกล่าวถึงแก่นเรื่องโดยทั่วไปบางส่วนอีกด้วยนะคะ แต่ว่าเนื้อหาที่เป็นแบบเฉพาะแล้วก็พิเศษพิเศษเนี่ยไม่ได้รับการเปิดเผยแต่ใดๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องย่อนั้นนะคะ เหลือเพียงแค่เหมือนกับบรรทัดเดียวอะเพื่อนๆที่สามารถจะ จะเผยแพร่ได้นั่นก็คือการเผชิญหน้าหลังจากการหลบหนีความแตกต่างครั้งใหญ่การต่อสู้และก็การแข่งขันกันนะคะ โอ้โหค่ะ นี่มันเป็นสงครามอะไรก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ด้วยนะคะ มันเป็นบทภาพยนตร์นะเพื่อนๆ แต่ว่าในข้อมูลที่เปิดเผยนะคะ มันก็มีมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นข้ออ้างเนาะ ในที่สุดแล้วเราก็เหมือนกับว่าคนจีนเขาก็ได้พยายามถอดความจากประโยคเมื่อสักครู่นี้นะคะ ของคุณคงเซิงออกมาแล้วก็พูดว่ามันคงเป็นเรื่องเล่านะคะของคนกลุ่มหนึ่งที่หนีจากการล่มสลายของหนานจิงในตอนนั้น แล้วก็ไปอาศัยกันอยู่ในเมืองเล็กๆค่ะ เมืองที่เต็มไปด้วยสวนของดอกท้อนะคะ ในช่วงสงครามต่อต้านญี่ปุ่นนะคะ นี้เนื่องจากว่ามีทหารญี่ปุ่นหลายคนเข้ามาหลงเข้ามาในสถานที่นี้โดยไม่ตั้งใจก็ทำให้ชีวิตที่สุขสงบของกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่หนีการล่มสลายของหนานจิงมาอยู่เนี่ยก็ทำให้ชีวิตของพวกเขาแตกสลายนั่นเองนะคะ โอ้โห ก็ยังคงมีการแบบแปลความไม่รู้ว่าแปลมาได้ไง แต่ว่าคนจีนเขาคงจะ มีการถอดรหัสลับอะไรที่เป็นทางประวัติศาสตร์ ซึ่งพวกเขาก็คงจะรู้มากกว่าเราอะเพราะเขาเป็นคนจีนนะคะ คนจีนประวัติศาสตร์จีนที่มันเกี่ยวข้องกับในช่วงนั้นนะคะซึ่งหลังจากที่เราได้รู้ถึงประโยคเบื้องหน้านี้แล้วนะคะ ว่ามีคนญี่ปุ่นเนี่ยทหารญี่ปุ่นหลายคนที่หลงเข้าไปในนั้น ก็ทำให้กลุ่มของคนจีนที่หนีสงครามเข้าไปที่นั่นก็ทำให้ชีวิตของพวกเขาแตกสลายค่ะ ก็คือว่านะคะ ทุกคนก็จะต้องแบบลุกขึ้นมาสู้เผชิญหน้ากับการต่อสู้อีกครั้งนะคะ แม้ว่าจะมีอาวุธหรือว่าไม่มีอาวุธก็ตาม คือแน่นอนว่าประชาชนน่ะจะมีอาวุธที่มันเหนือกว่าพวกทหารญี่ปุ่นได้อย่างไรนะคะ แต่ว่าบอกเลยนะคะ ศึกในครั้งนี้นะคะ เป็นการชนะของคนจีนนะคะ พวกเขานั้นชนะด้วยสติปัญญาและความตั้งใจค่ะ โอ้โห ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็คือยิ่งดึงดูดไปกันใหญ่เลยว่า อุ๊ย อาวุธก็ไม่มีนี่ว่า ประสิทธิภาพอาวุธก็แบบ โอ้โห เทียบไม่ได้กับพวกญี่ปุ่นเลย แล้วจะชนะได้อย่างไรนะคะการปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขานะคะ ก็ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้จบดี happy นะคะ เรื่องนี้ภาพยนตร์นะคะ จะใช้กลุ่มตัวละครเล็กๆนะคะ ก็น่าจะเป็นกลุ่มของพระเอกของพวกเรานี่แหละ ก็จะสะท้อนถึงสภาพแวดล้อม แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันในช่วงเวลาที่ประเทศนะคะ มีความแบบต้องเผชิญหน้ากับความล่มสลาย เพราะการบุกเข้ามาของพวกเชแพนอะไรแบบนี้ของพวกญี่ปุ่นนะคะ แก่นของเรื่องโดยรวมเรียกได้ว่ามีความลึกซึ้งมากเลยอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ยแต่ละ น่าดูอยู่นะ และถ้ารู้ว่าจบดี happy มากก็ยิ่งน่าดูเข้าไปใหญ่นะคะ set up ในปีประมาณแบบ19อะไรประมาณนี้นะคะ แบบ1แบบในช่วงของที่ญี่ปุ่นเข้ามา19 40 หรือ 19 อะไรประมาณเนี้ย คือเขาก็เซตในรูปแบบที่มันมีความเป็นฟิล์มเก่าๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เก่าขนาดที่เป็นเครื่องรายคามอะไรขนาดนั้นนะคะได้เห็นคุณเซียวจ้านในรูปลักษณ์ที่แบบใส่ชุดบางทีก็ที่เห็นในรูปก็จะมีบางทีก็ใส่ชุดทหารด้วยบางทีก็ใส่ชุดธรรมดาแต่ว่าก็เป็นแบบทำผมในรุ่นที่เป็นปีแบบนั่นแหละในรุ่นที่เป็นปีแบบญี่ปุ่นเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะก็ได้เห็นถึงคุณเซียวจ้านก็ดูแลตัวเองได้ดีอยู่ขนาดใส่หน้าตาที่ต้องใส่เปื้อนๆดำๆอะไรแบบนี้ก็ยังดูหล่อทะลุนะคะความมอมออกมาอะไรประมาณนี้นะคะคุณเซียวจ้านเองนะคะชื่อเสียงของเขาไม่ต้องมาบรรยายแล้วล่ะ <laughs> เขาได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับความรักอย่างเป็นเอกฉันท์นะคะจากทุกผู้ทุกคนในวงการบันเทิงเองแล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับเองแล้วก็ประชาชนคนจีนอะไรแบบนี้นะคะเขาก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมหรือว่าจะเป็นการแสดงซีรีส์การเลือกบทละครของเขาส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ก็เลือกที่มันมีความส่งเสริมนะคะความมั่นคงทางสังคมแล้วก็การให้กำลังใจเป็นแรงบันดาลใจอะไรแบบนี้นะคะคือเป็นคนคนหนึ่งนะคะที่แบบดีไปหมดหน้าตาก็ดีทักษะการแสดงก็ดีนะคะน้ำใจก็ดีหล่อก็หล่อโอ้ยทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นความท้าทายใหม่สำหรับเซียวจ้านเช่นเดียวกันเขายังไม่เคยเล่นนะคะภาพยนตร์ที่เป็นแบบบททหารอะไรแบบนี้เลยนะคะก็มีเรื่องนี้แหละค่ะก็เราก็มารอชมผลงานของคุณเซียวจ้านกันนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการปล่อยตัวอย่างอะไรออกมานะเพราะว่ายังน่าจะอยู่ในช่วงของเขาเพิ่งเปิดกล้องเมื่อสิงหาใช่ไหมก็อาจจะแบบยังไม่ได้เสร็จดีแล้วก็ยังต้องมีกระบวนการหลังการถ่ายทำเสร็จอีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่านะคะมีเซียวจ้านคนเดียวเรื่องมันก็ไม่สามารถจะจบได้ค่ะมันก็ต้องมีนางเอกด้วยนะคะนางเอกได้โจอี้รันนั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นดาราวัยรุ่นนะคะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ละกันแต่ก็มีทักษะการแสดงที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะก็ถือได้ว่ามาเรื่องนี้ก็มาเป็นอีกกลุ่มเยาวชนนะคะที่สู้เพื่อชาติอีกเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้พระรองมีคุณเผิงอี้ซางค่ะก็รับบทเป็นพระรองนะคะเป็นนักแสดงหนุ่มที่มีความสามารถมากๆเลยนะคะแล้วก็หลังจากการมุ่งเน้นไปที่ภาพยนตร์ตอนนี้คุณเผิงอี้ซางนะคะก็ได้มีส่วนร่วมนะคะสนับสนุนผลงานที่ยอดเยี่ยมมากมายอะไรประมาณนี้ละค่ะซึ่งเมื่อกี้เพื่อนๆค่ะหวานลืมบอกไปนะคะก็พูดถึงชื่อของคุณโจอี้หลานเป็นนางเอกเนาะซึ่งคุณโจอี้หลานนั้นเพิ่งจะแสดงคู่กับคุณฐานเจี้ยนซื่อนะคะในซีรีส์จีนคอสตูมโบราณเรื่องหน่วยพิทักษ์จตุรทิศนะคะซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องความสวยของคุณโจอี้หลานในเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์แนวทหารแนวสงครามนะคะเพราะฉะนั้นน้องเขาก็แต่งตัวแบบมันก็เข้ากับยุคสมัยในช่วงที่ญี่ปุ่นบุกเข้ามาในประเทศจีนอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลกระทบกับอะไรในเรื่องของ ของความสวยที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันเนาะที่จีนเขาก็เล่นแรงเหมือนกันเอาง่ายๆนะคะ แต่ว่าก็ดูกันที่ฝีมือแล้วกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาร่วมงานกับคุณเสี่ยวจ้านของพวกเราค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีคุณต้วนอี้หง มีคุณหนีต้าหง คุณอินเจิ้งนะคะ แล้วก็คุณเหลียวฟ่านรวมทั้งคุณซูเฟิงด้วยมาหลายคนเลยค่ะ เต็มจอเลยเพื่อนๆค่ะ ภาพยนตร์เนาะก็เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นที่คาดหวังแล้วก็แบบเรียกได้ว่ามีความเขาเรียกว่าแข็งแกร่งมากตั้งแต่ชื่อของนักแสดงแล้วก็บทนะคะ ซึ่งบอกว่าจบดี happy มากในเรื่องของภาพยนตร์ทหารนี่ก็ทำให้คนอยากดูกันเยอะๆแล้วละค่ะ แล้วยิ่งมีคุณเสี่ยวจ้านด้วยนะคะ เขาก็เลยมีความคาดหวังกันว่าเรื่องนี้น่าจะแบบแน่นอะทะลุ box office ไปเลยสำหรับรายได้น่าจะตีมูลค่านะคะ รายได้เข้ามาได้ประมาณแบบมากกว่า 3,000 ล้านหยวนกันเลยทีเดียวค่ะณจุดนี้นะคะไม่รู้ <laughs> เราต้องรอดูในช่วงที่แบบว่ามันมีการออกฉายแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกฉายนะเพื่อนๆรอไปก่อนนะ อันนี้เป็นข่าวเฉยๆว่าตอนนี้มีเรื่องที่คุณเสี่ยวจ้านนั้นเป็นพระเอกเนาะเป็นภาพยนตร์แบบทหารด้วยน่าดูมากๆเลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆและถ้าเรื่องนี้นะคะ ออกอากาศเมื่อไหร่พวกเราก็ค่อยมาดูอีกทีว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงกันบ้างนะนะคะ ตื่นเต้นจังเลยนะคะแล้วก็ยินดีกับความประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ได้ทั้งรางวัลแล้วก็ขอให้ได้ทั้งเงินเลยค่ะสำหรับเรื่อง De Xian Jin Zhi นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ